ทาดา
นี่
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือรู้เลยว่าเราเลือกไม่ได้
ใช่ ตอนนี้กำลังเกี่ยงกับไข่อยู่นะคะว่าเธอจะกินอะไร ฉันจะกินอะไร ที่หน้าอ้อนก่อนตอนนี้เลย อันนี้ก็เป็นหนึ่ง
อืม
signature โจ๊กปูนั่นเอง ไม่พูดเยอะแต่ให้คุณผู้ชมดูละกันว่าความปูมันเยอะขนาดไหน
คือแบบว่าจัดเต็มมากคุณผู้ชมนี่มีอันนี้ด้วย
เช้าๆต้องกินโจ๊ก
อันนี้คือข้าวด้งทะเลนะคะ แล้วก็อันนี้ก๋วยจับยวน
ค่ะ
รวมไปถึงอันนี้เป็น
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวต้มแห้งทะเลนะคะ ทะเลแบบทะเล ฮะ
ลงมาได้ปะเนี่ย น้องมันจะหกออกมาไหม
เอาอันนี้ฉันถือให้ฉันถือให้
น่ะ
มาบางแสนก็ต้องมากินอะไรแบบนี้ป่ะ
วางก่อน ถูกต้อง และยังไม่หมด
เริ่มที่โจ๊กกันก่อนเลยก็ได้
อ่ะเริ่ม
คุณผู้ชมอยากจะให้ดูความปูเขานะ ไม่เห็นเนื้อโจ๊กเลยเอามาขอชิมกันก่อนนะคะ อันนี้คือโจ๊กปูค่ะ เนื้อโจ๊กเขานุ่มมาก
มันนวลไปหมดเลยใช่ไหม
แล้วก็มีเนื้อปูที่แบบกินได้เคี้ยวได้แบบมาตัดกลมกล่อมสุดๆ เมื่อกี้หยอดน้ำปลาไปก็คือกำลังดีมากๆ
ค่ะอันนี้คือ
ข้าวต้มแห้งทะเล เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ดูจะแซ่บมาก
อืม
อันนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
เหมือนให้มาทั้งทะเลจริงๆนะสำหรับข้าวต้มเขาเนี่ย
ความเราอยู่ติดทะเลอ่ะคุณผู้ชมดูปลาหมึกเขาชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
จริง แค่ดมอ่ะก็คือรู้สึกมีความหอมกลิ่นแบบคั่วกระทะของเขามากๆ แต่อ้อนจะลองชิมแบบใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดดูว่ามันจะแซ่บขนาดไหนนี่ค่ะ
ใช่ แล้วรสชาติเขาเข้มข้นเลยคุณผู้ชมมันจะแบบ
นะ
มีความเค็มนำแล้วก็หอมตามมาเลยอ่ะ
หมูหมึกกุ้ง
หุงอุ่นตุ่มต้มนึ่ง
นี่นะคะ
น้ำจิ้มแซ่บไหม
น้ำจิ้มดีมาก เปรี้ยวนำแล้วเผ็ดตาม เขาแบบผัดด้วยเนยนิดนึงมันเหมือนหอมเนยขึ้นมา โหอันนี้เมนูดีมาก เด็ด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 เลิศเลิศเลิศหอมทุกเมนู
ผัดมาแบบข้าวเป็นเม็ดๆสวยๆอยู่เลยอะคุณผู้ชม
ไม่มีคนแกะกุ้งให้เราก็เขาก็แกะมาให้แล้วเอาอีกแล้ว
<laughs> ปัญหาชีวิตนะ
วนมาจนได้
ข้าวเขาผัดมาหอมๆเลยค่ะคุณผู้ชมมันมีความแบบหอมน้ำปลาไข่คิดว่าถ้าเกิดปรุงทุกอย่างเข้ารวมกันนะมันน่าจะเป็นจานหนึ่งที่เข้มข้นมากเลยอะ
ค่ะ ขอแกะอันนี้ให้เธอค่ะ
มาวัดใจความรักเพื่อนนะคะ
ว้าย ให้สิ
<laughs>
ไข่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนี่มี2แบบให้เลือก
ได้ค่ะคุณแม่ <laughs> นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เลิศเลิศเลิศ ไม่พูดอีกแล้วนะแต่ว่ายิ้มเนี่ยรู้เลยอร่อย อันนี้เอาลองน้ำจิ้มสีแดงนะคะแล้วก็ใส่เครื่องไปแล้วด้วยใส่หอมแดงแล้วก็พริกสด
คือตอนแรกกินแค่ข้าวอย่างเดียวก็รู้สึกว่าข้าวอร่อยหอมอยู่แล้ว
หอมมาก
เป็นเมนูที่แบบว่าสำหรับสายแซ่บ
มันกุ้งก็คือสุดยอดของความแบบดีงาม
จริงข้าวคลุกกะปิกันบ้างดีกว่า
ป่ะเริ่มละ
กะปิที่นี่คือเขาทำเองเลยนะคะเขาใช้กุ้งเคยนะ
แล้วเธอเคยไหม
ไม่เคยเท่าไหร่ <laughs> นี่ ข้าวคลุกกะปิดีมากคุณผู้ชม รสชาติในจานอ่ะ คือเครื่องมันครบมาก
เนี่ยคือหน้าตาของข้าวคลุกกะปิที่ถูกต้อง
นี่ดีกว่าไข่กระทะยักษ์ไข่ประมาณ
ไข่กระทะยักษ์
6-7 ฟอง
มีทั้งหมูยอกุนเชียงนะคะ แฮม ไส้กรอก ปูอัดกุ้งปลาหมึกเยอะมากเยอะมากแล้วต้องบอกว่าจานใหญ่กว่าหน้าเรานะคุณผู้ชม
ปูอัด เยอะมากเยอะมาก
2 แบงค์แดงมีทอน 1 แบงค์ฟ้า
เอาแล้วนะ
149 บาทคุณผู้ชมแต่ได้เครื่องแบบให้เครื่องเหมือนโกดลูกค้าร้านนี้อ่ะ
ของไข่เป็นกุนเชียงนะคะ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าร้านนี้ก็จะเด็ดที่เมนูซีฟู้ดเนาะอยู่บางแสน
ใช่
แต่หมูก็ดีนะจ๊ะหมูกรอบก็คือหมูกรอบที่ถูกต้องแบบกรอบจริง กรอบนอกนุ่มในแวะมาบางแสนเช้าๆนะคะ แวะมาได้เลยค่ะ ที่ร้านอิ่มอุ่นณบางแสนนะคะ ใกล้กับหาดแหลมแท่นค่ะ อยู่บนถนนบางแสนสาย1ค่ะ
ร้านน่ะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะคะ จนไปถึง 3 ทุ่มตรงเลย สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0935161977 ได้เลยค่ะ